เจ็ด ข้อห้ามและวิธีการป้องกันฟ้าผ่าแบบถูกต้อง ง่ายๆ แต่ได้ผลจริง โดยทั่วไปมักจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องมือช่วยตรวจวัดหาความเสี่ยงของการเกิดฟ้าผ่า แต่มีวิธีการสังเกตสัญญาณความเสี่ยง โดยหากมีเมฆฝนฟ้าคะนองอยู่บนเหนือศีรษะแล้ว ปรากฏว่าเส้นผมเส้นขนตรงผิวหนังลุกชันขึ้น หรือเส้นผมบนหนังศีรษะลุกตั้งขึ้น แสดงว่ากำลังเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่า หรือหากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองใกล้ตัว ระยะประมาณ สิบหก กิโลเมตร แล้วมีฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า และได้ยินเสียงฟ้าร้องหลังฟ้าแลบน้อยกว่า สามสิบ วิ แสดงว่าอยู่ใกล้เขตเสี่ยงฟ้าผ่า ต้องเพิ่มความระมัดระวัง วิธีการป้องกันตัวให้ปลอดภัยจากฟ้าผ่ามีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง หากอยู่ในที่โล่งแจ้ง ให้หาที่หลบปลอดภัย เช่น อาคารขนาดใหญ่ แต่อยู่ใกล้ผนังอาคาร ประตู หน้าต่าง หรือควรหลบให้อยู่ในรถยนต์ที่มิดชิดปิดกระจก อย่าสัมผัสกับตัวถัง และควรนั่งกอดอก มือวางบนตัก สอง หากหลบไม่ได้ ให้หมอบนั่งยองๆ ให้ตัวอยู่ต่ำที่สุด โดยแนบมือทั้งสองข้างติดกับเข่า แล้วซุกศีรษะเข้าไประหว่างเข่า ส่วนเท้าให้ชิดกันหรือเขย่งปลายเท้า เพื่อลดพื้นที่สัมผัสกับพื้น ให้น้อยที่สุด ข้อห้าม อย่านอนหมอบไปกับพื้น เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งมาตามพื้นได้ สาม อย่ายืนหลบอยู่ใต้ต้นไม้สูง และบริเวณใกล้เคียงกับต้นไม้สูง หรืออยู่ในที่สูง และใกล้ที่สูง ที่สำคัญอย่ากางร่ม สี่ เมื่อสังเกตได้ว่าบริเวณที่อยู่เกิดฟ้าแลบรุนแรงหรือว่าฟ้าผ่า ควรถอดอุปกรณ์ไฟฟ้าออกให้หมด เพราะฟ้าอาจผ่ามาลงตรงที่เสาไฟฟ้า หรือสายไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ากระชากเครื่องใช้ไฟฟ้า อาจทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายได้ และควรดึงเสาอากาศของสัญญาณโทรทัศน์ออก เพราะหากฟ้าผ่าที่เสาอากาศหลังคาบ้าน อาจวิ่งเข้าสู่โทรทัศน์โดยตรงได้ ห้า หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับโลหะทุกชนิด เนื่องจากโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าและอย่าเข้าใกล้สายไฟเด็ดขาด หก หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำ เพราะน้ำเป็นตัวนำไฟฟ้า เจ็ด ควรเตรียมไฟฉายไว้ส่องดูเพราะอาจเกิดไฟดับหรือว่าไฟไหม้ได้ กรณีอยู่ในที่โล่งแจ้ง หาที่หลบไม่ได้ ควรนั่งยองๆ เท้าชิดมือปิดหูเพื่อป้องกันเสียง เขย่งปลายเท้า อย่านอนราบ เพื่อลดความเสี่ยงกรณีเกิดไฟไหลมาตามพื้น ถ้านั่งลดอันตรายจากฟ้าผ่าได้มาก อย่างไรก็ตามการเกิดฟ้าผ่านั้นจะมีสัญญาณเตือนให้เรารู้ตัวก่อน นั่นก็คือเราจะรู้สึกขนตั้ง ผมตั้ง ขนลุกขึ้นมาก่อนราวๆ สิบถึงสิบห้า วิ ก่อนฟ้าผ่าดังนั้น การป้องกันเหตุฟ้าผ่าด้วยวิธีการง่ายๆ คือคุณต้องยืนขาชิดกันนั่งยองๆ และไม่พิงวัตถุใดๆทั้งสิ้น หากคุณยืนด้วยท่าทางดังกล่าวคุณรอดแน่นอน และต่อให้มีสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นจากฟ้าผ่ามากมายเพียงใด คุณก็จะไม่โดนไฟดูดด้วย เราอาจเคยเห็นว่าเมื่อฟ้าผ่าแล้วทำไมงัวควาย ตายยกฝูง ซึ่งสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเกิดการเหยียบบนพื้นดินเป็น สอง จุดหรือ สี่ จุด ซึ่งพวกนี้สี่ขาจึงทำให้ได้รับผลกระทบจากฟ้าผ่า อันตรายของฟ้าผ่าไม่ได้เกิดจากฟ้าผ่า แต่อันตรายของฟ้าผ่าอยู่ที่ฟ้าผ่าแล้วกระแสไฟฟ้าวิ่งลงดิน ซึ่งจะวิ่งลงแล้วแผ่ออกในลักษณะคล้ายๆกับรากของต้นไทร และเมื่อฟ้าผ่าเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ที่มีรากอยู่ใต้ดิน ผิวดิน กระแสไฟฟ้าจะแผ่ออกไป โดยรอบๆบริเวณนั้น หากฟ้าผ่ามาที่ต้นไม้ใหญ่ต้นใดต้นหนึ่ง ผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ในระยะ ห้า เมตร อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ และที่สำคัญ เหตุฟ้าผ่านั้นไม่จำเป็นต้อง ช่วงฝนตกเท่านั้น กลางแจ้งแดดร้อนๆก็สามารถเกิดฟ้าผ่าได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ฟ้าผ่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ ยังไม่รู้ว่าจะผ่าลงมาตอนไหน ถึงแม้ว่าจะมีการทดสอบว่าโทรศัพท์มือถืออาจไม่สามารถนำเป็นสื่อสายไฟฟ้าให้ผ่าลงมาได้ก็ตาม แต่เราก็ควรหลีกเลี่ยงในการใช้งานขณะที่ฝนตกจะดีกว่า ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง นี่เป็นวิธีการป้องกันและลดความเสี่ยง เพราะหากพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เราอาจไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้ไขแน่นอน การถูกฟ้าผ่าครั้งเดียวอาจฆ่าชีวิตเราเลยก็ได้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ